สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้ว โดยในวันนี้เรามีคันเบ็ดที่ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมตลอดกาลนะฮะ นั่นก็คือคันเบ็ดซูเปอร์ชิมุกุรุ่นเบจิกนะครับ สำหรับคันชิมุกุรุ่นล่าสุดนี้จะอยู่ในแบรนด์ Grand Master นะครับ ซึ่งล็อตนี้ต้องบอกเลยว่าเราสั่งมาจัดหนักจัดเต็มเพื่อนักตกปลาทุกท่านโดยเฉพาะนะฮะ และเรายังได้แก้ไขข้อเสียหลาย ๆ อย่างจากรุ่นก่อนให้ออกมาดีที่สุด รอบนี้เราจะมีเพียงแค่ความยาว หกฟุตหก เวท สิบ ยี่สิบ และเป็นคันหนึ่งท่อนเท่านั้น โดยเราเลือกใช้ resist ของแบรนด์น้องใหม่คือ Grandmaster ทั้งคัน Bait Casting และคัน Spinning นะครับ นอกจากนี้เรายังเพิ่ม Kevlar ลงไปในคันเบ็ดทั้งคัน bait และคัน spin ด้วย และเรายังได้อัปเกรดความสุดยอดด้วยการเลือกใช้ Guide Six ที่มีคุณภาพสูงกว่า ส่งเหยื่อได้ดีกว่า และแข็งแรงมากกว่า โดยน้ำยาที่เราใช้เคลือบคันเบ็ดในครั้งนี้ก็สั่งทำมาเป็นพิเศษนะครับ ให้มันดูแววมากขึ้นเงามากขึ้นนะฮะ คันซูเปอร์ชิมุกุรุ่นเบจิกในรอบนี้เรามีให้เลือกมากถึง ห้า สี โดยมีสีเขียว ส้ม แดง น้ำเงิน และสุดท้ายสีดำ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคันซูเปอร์ชิมุกุรุ่นเบจิก ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดโมเดลปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ ซึ่งถ้าลูกค้าท่านใดสนใจ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือนักตกปลาทั่วไป ก็สามารถติดต่อมาขอซื้อได้ที่เพจ Adventure TAD เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ